ยูไนเต็ด Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง สนุกลุ้นมันตามไลน์แอดที่คุณเห็น กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอุ่นเครื่องแบบปิดที่สนามซ้อมแคริงตัน ชนะบาร์นสลีย์ทีมจากลีกวันไป สาม ประตูต่อศูนย์ในเกมนี้ ดอนนี่ฟานเดอร์เบกเองก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและยิงได้ ส่วนอันโทนี่ก็ได้ลงเล่นเช่นกัน ในรายของคอบบี้ไมนูเกือบจะได้ลงเล่นแล้ว แต่ก็ยังไม่เสี่ยงเข็นลงสนามรอให้ชัวร์มากกว่านี้ก่อน แฮร์รี่แม็กไกวร์เปิดเผยว่าเขาได้รับการติดต่อจากเดวิดเบคแฮมเพื่อช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้เขาก้าวผ่านเสียงด่าทอที่พบจากการลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษ โดยเบคแฮมได้ติดต่อหาแม็กไกวร์หลังจากการด่าทอของเขามาจนถึงขีดสุดในตอนที่เขาทำเข้าประตูตัวเองในเกมพบกับสกอตแลนด์เมื่อเดือนที่แล้ว และมีรายงานก่อนหน้านี้ว่าเบคแฮมได้ติดต่อหาแม็กไกวร์และเจ้าตัวยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องจริงโดยอดีตของเขาก็เคยผ่านประสบการณ์ทำนองนี้มาแล้วเหมือนกันในสมัยท้าแข้งแม็กไกวร์ได้เปิดเผยว่าเขาเป็นต้นแบบให้กับผมที่โตมากับการเล่นในสนามเด็กเล่นเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมได้สับไกยิงประตูผมก็ทำเหมือนกับตัวเองเป็นเดวิดเบคแฮมเสมอแม็กไกวร์ได้บอกไว้ ผมได้ชมสารคดีแล้วแน่นอนแหละว่าหลายๆคนได้พูดคุยกับผมในตอนนั้นแต่การได้เห็นว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างและความเข้มแข็งที่เขามีก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมมากเลยนะ ผมได้คุยกับเดวิดเมื่อสามสัปดาห์ก่อนหลังเกมสกอตแลนด์เขาติดต่อมาหาผมซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากและผมชื่นชมในสิ่งนั้น ผมไม่อยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับบทสนทนามากนักแต่เรื่องหลักๆก็คือเขาย้ำเตือนถึงเรื่องเส้นทางอาชีพที่ผมมีจนถึงตอนนี้และช่วงเวลาที่สำคัญสำคัญที่ผมเคยพบ เมื่อคุณพบกับช่วงเวลาอันยากลำบากคุณต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้ไปด้วยประสบการณ์และความทรงจำที่ผ่านมา เส้นทางอาชีพของทุกคนมีทั้งช่วงขึ้นและช่วงลงโดยเฉพาะเมื่อคุณถึงจุดที่เป็นกัปตันทีมให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมาตั้งสามปีครึ่งเขาเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อนและทราบดีว่ามันเป็นอย่างไร ตอนที่ดูสารคดีผมไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะขนาดไหนในตอนนั้นแกรี่เนวิลพูดถึงความเข้มแข็งของเขาผมคิดว่าเขาเป็นต้นแบบให้กับนักฟุตบอลหลายคนที่เติบโตมาโดยเฉพาะในยุคของผม เรเน่มูเลนสตีนอดีตผู้ช่วยของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมองว่าราฟาเอลวารานและคาเซมิโลรับมือกับความเร็วของพรีเมียร์ลีกไม่ได้ ซึ่งเรเน่ได้ให้สัมภาษณ์กับ อี เอส พี เอ็น ว่าเทนฮากได้นำเข้านักเตะทุกคนมาร่วมทีมซึ่งเขาไม่สามารถพูดได้ว่าเขาไม่ได้รับการสนับสนุนเขาระบุว่าเขาพอใจกับสิ่งนี้ เขาได้รับเครดิตจากแฟนๆเยอะมาก ผมเข้าใจในเรื่องนี้ แต่นักเตะพวกนี้ไม่ใช่คนที่นำเข้ามาโดยเกลเซอร์ และตอนนี้พวกเขาก็ได้อยู่ในสนามแล้ว เทนฮากต้องการเล่นฟุตบอลแบบทุ่มเทและกดดันใส่คู่แข่งด้วยความเข้มข้น เหมือนกับที่เขาทำกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม แต่เขาไม่มีนักเตะที่เหมาะสมกับสิ่งดังกล่าว นักเตะที่ไม่มีหลักความคิดที่จะคอยไล่กดดันคู่แข่งอยู่เสมอ วารานรับมือกับความเร็วไม่ไหว พรีเมียร์ลีกนั้นเร็วมาก ทุกอย่างเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยกตัวอย่างคาเซมิโร่เขารับมือไม่ได้เลยสักนิดเดียว เทนฮากก็ยังมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า เกี่ยวกับวิธีการที่เขาต้องการเล่น แต่เขาต้องหาแนวทางเพื่อไปถึงจุดนั้น นั่นคือปัญหาใหญ่ในแผงมิดฟิลด์ พวกเขาไม่มีพลังงาน และเป็นเหตุผลที่ทำให้เกมรับมีปัญหา ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจคว้าตัวกอนซาโล อินาซิโอ กองหลังของสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทัพ ก่อนเข้าสู่ตลาดการซื้อขายเดือนมกราคม สำหรับอินาซิโอเป็นขุมกำลังที่สำคัญที่ช่วยสปอร์ติ้งลิสบอนออกสตาร์ทได้อย่างแข็งแกร่ง และยังไม่แพ้ใครในซีซั่นนี้ พร้อมรั้งจ่าฝูงของตารางด้วยการชนะ เจ็ดจาก แปด เกม และอินาซิโอเป็นผู้เล่นคนล่าสุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เพิ่มเข้าไปในลิสต์เป้าหมายของเซนเตอร์แบ็ก โดยพวกเขากำลังจับตาดูฟอร์มเขาอย่างใกล้ชิด และในตอนนี้เอริกเทนฮากอยากได้กองหลังคนใหม่เข้ามาร่วมทัพในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ก็ยังเฝ้าจับตาดูอันโตนิโอซินวาของเบนฟิก้า ชองแคลร์โตดิโบของนิส และเอ็ดมันเทปโซบาของเบเออร์เลเวอร์คูเซนอีกด้วย แต่ในตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้าย แต่จะมีหลายปัจจัยต่อการคัดเลือกกองหลังคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งรวมถึงทักษะของผู้เล่นแต่ละคน มูลค่าการย้ายทีม และผลรายงานจากแมวมอง เมสันกรีนวูดหวังฟื้นอาชีพการค้าแข่งกับทีมชาติจาเมกา หลังอนาคตกับทีมชาติอังกฤษของเขาดูไม่แน่นอน ทางด้านผู้จัดการทีมชาติจาเมกา เฮลมีฮัตกริมสันเองก็พร้อมต้อนรับเข้าสู่ทีมชาติจาเมกา โดยโค้ชได้กล่าวว่าเราต้องการผู้เล่นที่ดีที่สุดในทีมของเรา ถ้าหากเขาสามารถเรียกความฟิตกลับมา และยกระดับการเล่นกลับมาได้เทียบเท่าก่อนหน้านี้ แน่นอนแหละว่าเขาจะสามารถช่วยเพื่อนร่วมทีมชาติจาเมกาได้ ปิดท้ายกันที่เรื่องของตำนานสโมสรของเรา สโมสรเบอร์มิงแฮมประกาศแต่งตั้งเวนรูนี่เป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่อย่างเป็นทางการ ด้วยสัญญา สาม ปีครึ่ง โดยเวนรูนี่เปิดใจว่าผมดีใจที่ได้มาอยู่ที่นี่ ชัดเจนมากว่าพวกเขามีแผนและมันเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้ผมรู้สึกมีเป้าหมาย และผมแทบจะรอไม่ไหวที่จะเริ่มต้นแล้ว ส่วนผู้ช่วยโค้ชคือจอห์นโอเช ต้องมารอดูกันว่าเบอร์มิงแฮมจะกลับมาพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจ จารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ